สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอน สมัครเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ S นะครับ วิธีสมัครก็ง่ายๆ ให้เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ แล้วให้กด ตามนี้นะครับดอกจัน 440 แล้วกดสี่เหลี่ยม อันนี้จะเป็น เน็ตฟรี1 กิกนะครับนาน 30 วัน ก็ จะมาสอนสำหรับคนที่ ไม่เคยสมัคร สำหรับคนที่เคยสมัครแล้ว ก็ไม่รู้นะครับว่า จะสมัครได้ หรือไม่ ก็เริ่มกัน เลย ให้กดตัวออกนะครับ รอรับ SMS มาก็ เขาก็จะให้กรุณาคลิกลิงก์ เพื่อตรวจสอบ เงื่อนไขและรับโบนัสจากแคมเปญ ให้กดเปิดลิงก์ไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ไม่เคย สมัคร ก็จะขึ้นอีกหน้าตาแบบหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บ หนึ่ง อันนี้จะเป็นสำหรับคนที่เคยสมัครแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ มันก็จะขึ้นว่า โทรศัพท์มือถือและซิมการ์ดของคุณ พร้อมใช้งาน 4G แล้ว มันจะขึ้นในหน้าเว็บนะครับแล้ว เขาก็จะส่งเน็ตมาให้1 กิก แล้วคุณก็รอรับ เน็ตฟรีนะครับ วันนี้ก็มาสอน สมัครเน็ตฟรี กันเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด การรับชมในคลิปต่อๆไปจากเคเลอร์เค